นี่ค่ะเป็นช่วงเวลานี้เลยนะคะช่วงเวลาสำคัญที่ต้องบอกเลยนะคะ ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะทางด้านของปตท.จำกัดมหาชนด้วยนะคะที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะคุณที่เป็นตัวแทนนะคะของทางด้านของปตท.ค่ะคุณนิวดีเจริญสิทธิพันธ์นั่นเองนะคะ
ครับผมนะฮะและเรานะครับเราจะมาเขาน์ดาวน์พิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับในงานนี้กับไทยประกันชีวิต Present Thai Japan Anime and Music Festival ครั้งที่ 5 ในเมืองไทยครับ
ค่ะเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันเลยนะคะทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะมานับพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับผม
5
4
4 3 2 1และตอนนี้นะคะเราก็ได้เปิดงาน ไทยประกันชีวิต present Thai Japan Anime and Music Festival ครั้งที่ 5 อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ครับผมนะครับเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วกับครั้งที่5ของเรานะครับงานไทยประกันชีวิต Present Thai Japan Anime and Music Festival นั่นเองนะครับนะฮะเรียนเชิญตอนนี้นะครับเป็นเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับร่วมกันเก็บภาพเป็นที่ระลึกอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
นะคะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะสามารถเก็บภาพกันได้เลยนะคะช็อตแรกนะคะจะเป็นทางด้านของเฟแลนนะคะศิลปินของเราเนี่ยจะถือดาบมาวันนี้นะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นธีมของดาบกันดั้มนั่นเอง
นะฮะ ใช่ครับผมนะและงานนี้ครับต้องขอบคุณเหล่าสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ
โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นไมนิจินะครับและไมนิจิอะคาเดมิกกรุ๊ปนะครับศูนย์แนะนำศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นครบวงจรนะครับ
ค่ะขอขอบคุณทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ Japan Trade Organization หรือว่า JTRO ค่ะ
ครับผมนะฮะและขอบคุณ Japan Foundation ครับแก๊งการ์ตูน Channel นะครับธนาคารกรุงไทย M ไทยและโมโน 29 ครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะบางกอกชูโฮนะคะโรงแรม V BC Tero Radio นะคะโทฟูป๊อป Radio
ครับผม
รายการสิงห์เจริญ Bite Night นะคะรายการสิงห์เจริญ Show Live Slow Life นะคะแล้วก็สถานีวิทยุ FM 102 รายการสิงห์เจริญ Sunday Show
ครับผม
นะคะ J Channel และสถานที่ดีๆในการจัดงานในครั้งนี้นะคะกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ขอบคุณ J Channel นะครับและ ครับผมและตอนนี้เรียนเชิญนะครับนะฮะท่านผู้บริหารทุกท่านของเรานะครับร่วมถ่ายภาพกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเก็บความประทับใจนะครับกับความยิ่งใหญ่กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับงานไทยประกันชีวิต Present Thai Japan Anime and Music Festival ครั้งที่ 5 ในประเทศไทยครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
どうもありがとうございました。
ครับผมนะฮะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับเฟลันด้วยนะครับ
ベランさんに拍手をお願いします。
และก็ใครที่กำลังรอเธออยู่นะคะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตของเธอรวมไปถึงต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม